รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
はい、皆さん、こんにちは。
สวัสดีครับคุณผู้ชม Japan maruma มารู้ไหมรู้ไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ อยู่กับตูนวรัชญ์และก็ครูฝนสุกัญญานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณดำเนินรายการไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องดำเนินทำอะไรคะ
ผมจัดเครื่องดื่มไง
จะจัดทำไมอะไรตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการอยู่
รู้แล้วว่าถ่ายรายการเป็นพิธีกรอย่างเดียวมันไม่พอกินนะขายเครื่องดื่ม
เอาเราไม่พอคือจะไม่ไม่
รับจ็อบด้วย
ไม่ทำแล้วพิธีกรจะขายน้ำกินละ
ทำสองอย่าง
เอาทำสองอย่าง
อืมรับสองจ็อบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
อยากกินอะไรดีมีนมมีน้ำส้มมีน้ำเปล่ามีชา
แหมเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งค่ะไหนๆพี่ตูนก็ขนมาขนาดนี้แล้ว
กาแฟ อืม
เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มพวกนี้เลยดีไหม
อ่ะได้ได้จริงๆเนี่ยผมเตรียมมาเครื่องดื่มแต่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าแต่ละอย่างมันเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
เอาไหมล่ะอ่า โอเคค่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณผู้ชมกันเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่เครื่องดื่มที่ต้องดื่มทุกวันก่อนนอนนะครับ
อ่ะ
นมสด
มาเริ่มที่นมสดกันก่อนนะคะเอามาดูคำแรกนะคะก่อนที่เราจะไปดูว่าเครื่องดื่มแต่ละอันนี้มีอะไรบ้างอะ
อืม ฮะ
คำว่าเครื่องดื่มคืออะไรพี่ตูนรู้ไหม
อ๋อหมายถึงเรียกโดยรวม beverage อย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งหมดเลยเนี่ยใช่ค่ะ
ไม่รู้
อ่ะคำว่าเครื่องดื่มนะคะในภาษาญี่ปุ่นก็คือโนมิโมโนะ
โนมิโมโน
ไฮโนมิโมโนะอ่าจริงๆมันมาจากคำว่าโนมิมัสที่แปลว่าดื่ม
โนมิโมโนอ๋อ อ๋อเป็นกิริยา
ถูกต้องส่วนคำว่าโมโนก็คือสิ่งของเนี่ยแหละ
อ๋อ
ฉะนั้นพอรวมกันค่ะคำว่าโมโนก็คือของโนมิมัสคือดื่มของที่เอาไว้ดื่มนั่นก็คือ
เครื่องดื่มนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โนมิโมโนะนะฮะ
โมโนใช่ โนมิโมโนก็คือเครื่องดื่ม
อันนี้อันนี้คือเรียกโดยรวมทั้งหมดเนี้ยว่าเครื่องดื่มนะครับอ่ะทีนี้มาที่เครื่องดื่มเฉพาะอย่างนมสดหนึ่งแก้วอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อ่ะมา อ่ะคำว่านมนะคะภาษาญี่ปุ่นคือคำว่ามิรุกุค่ะ
มิรุกุ
ใช่มิรุกุแปลว่านมนะคะ
มิรุคุแปลว่านมนมที่เป็นน้ำนมถูกไหม
ใช่อ่ะ ถูกต้องค่ะก็คือทับศัพท์มาจากคำว่า
อืม
milk นั่นเอง
อ๋อ
อ่าหรือจะใช้คำในภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่ากิวนิว
จำง่าย กิวนิว
ให้กิวนิวก็คือนมวัวเหมือนกัน
กิวนิวแล้วถ้าเป็นนมอย่างอื่นเราเราเรียกมันว่ายังไงอะ
ถ้าเป็นนมอย่างอื่น
หรือมันเรียกรวมๆได้ว่ากิวนิว
ปกติแล้วถ้าเราจะใช้คำว่านมเลยใช้มิรุคุก็เข้าใจเลยใช่เพราะว่ามันคือหมายความว่า
อ๋อโอเค
milk นั่นเองใช่
ครับผมแล้วถ้าบอกว่ามิลค์เนี่ยหนึ่งแก้วเนี่ย
ให้ อืมเหมือนเราต้องการจะสั่งเหรอใช่ไหมคะ
อ่าขอแบบนมสดแก้วหนึ่งครับ
โอเค ถ้าเราต้องการจะสั่งว่าเอ้ยขอนมหนึ่งแก้วนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็คือมิรุคุโออิปไปโอเนไกชิมัส
มิรุคุโอ
ให้มิรุคุ
โอมีมาทำไมโอตกใจ
โอนี่คือไม่ใช่ค่ะ คือโอขอนมหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่ โอมันเป็นคำช่วยในไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อการเชื่อมโยงการเชื่อมโยงอืม
ใช่ค่ะถ้าเราต้องการจะขอสิ่งใดนะคะ เราใช้สิ่งนั้นแล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอ
โอ
โอไม่ต้องตกใจขนาดนั้น อ่าโอเค
โอเบาๆ
เบาๆพอค่ะ
มิรุคุโอ
อิปไป
อิปไป
แปลว่าหนึ่งแก้วหรือหนึ่งถ้วยนั่นเอง
อ๋อแปลว่าอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องดื่มในนี้คุณใช้อิปไปได้หมด
ใช่ ใช่อิปไปแปลว่าหนึ่งแก้วหรือหนึ่งถ้วยนะคะส่วนสำนวนสุดท้ายคือโอเนไกชิมัส
ครับ โอเนไงชิมัสโอเนไกชิมัส
ใช่คำนี้ เป็นการขอร้องให้อีกฝ่ายทำอะไรให้เรา
อ๋อเหรอแปลว่ามันใช้กับอย่างอื่นก็ได้สิไม่จำเป็นต้องเป็นหมวดหมู่เครื่องดื่มก็ได้
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะเราสามารถเวลาเราต้องการที่จะรบกวนให้ใครทำอะไรบางอย่างให้
อืม
เราจะต้องพูดว่าโอเนไกชิมัสรบกวนด้วยนะคะอ่าฉะนั้นถ้าเราต้องการจะสั่งสิ่งของบางอย่างอ่ะรบกวนเอาสิ่งนี้ให้ฉันหน่อยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นอะไรมิรุคุโออิปไปโอเนไกชิมัส
โอ้โหนี่ภาษาญี่ปุ่นเขานอบน้อมนะฮะแม้ว่าเราเป็นลูกค้าเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปรบกวนเขาเผื่อเขาอาจจะทำธุระอย่างอื่นอยู่
อ่า ใช่ ถูกค่ะ ใช
เช็คบุง่เช็คบิลเช็ดโต๊ะอยู่อ่ะขออนุญาตสั่งเครื่องดื่มรบกวนหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นการแบบ เออเป็นการรบกวนให้เขาทำให้เรา มันไม่ได้ออกแนวสั่ง
อืมอืม
อืมมันจะเหมือนแบบว่าไม่งั้นเราก็ เอ้ยเอาให้หน่อยเออ
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือประมาณนี้ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้บางร้านเนี่ยนมอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าเอาเอากาแฟแล้วกันสมมุติว่ามันมีหลายขนาดไงมันมีหลายไซส์ไซส์
ค่ะ อุ๊ย อืม
S M L อย่างเงี้ยแล้วแล้วพนักงานเขาจะถามว่ารับขนาดไหนดีแก้วไซส์ไหนดี
ค่ะ อ๋อต้องการจะไซส์ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อ่า เราสามารถใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษคือคำว่าไซส์ได้
โอ้ง่ายเลย
อ่าง่ายๆเลยนะคะ ไซส์ว่า อ่ะ
ไซส์วะ
ให้ไซส์ก็คือไซส์หรือขนาดค่ะ
ครับ
โดจิระกะ
โดจิระกะ
อ่าโดจิระก็คือแบบไหน ความหมายก็คือไซส์แบบไหนนั่นเอง
อ๋อ ก็คือขนาดแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ ส่วนสำนวนนี้นะคะ
โดจิระกะ
เป็นการถามความคิดเห็นก็คือโยโรชิเดสกะ
โยโรชิเดสกะแปลว่า
จริงๆ แล้วคำนี้เป็นคำสุภาพจาก いいですか
อ่า
อ่าถ้าสมมติเราพูดกับเพื่อนอาจจะโดจิระกะ いいですか แบบไหนดี แต่การใช้โยโรชิเดสกะนี่คือสุภาพมาก
อ๋อโอเค
ใช้กับลูกค้าได้เลย
อ๋อ
อืม
ระดับภาษาก็จะเป็นทางการกว่า
ถูกต้องค่ะ
โยโรชิเดสกา
ใช่
โยโรชิเดสกานะครับ
ใช่
อ่า
อ่ะ ขออีกรอบนะคะ ถ้าต้องการจะถามว่าต้องการรับไซส์หรือขนาดแบบไหนก็คือไซส์ว่าโดจิระกะโยโรชิเดสกะ
อ่ะเดี๋ยวผมซ้อมไปด้วยไซสึวะโดจิรากะโยโรชิเดสกะ
ได้ค่ะ ใช่ไซส์ก็คือ
ขนาดนะครับ
ขนาดโดจิระคือแบบไหน
แบบไหน
อ่าส่วนโยโรชิก็คือแบบไหนดีอ่าต้องการที่จะเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะใช่
อืม ครับอ่ะสมมติลูกค้าก็บอกเอาแบบขนาดใหญ่เลยแก้วบิ๊กบึ้ม
อืมญี่ปุ่นนะคะ เวลาเขาจะพูดถึงไซส์ขนาดจริงๆมันไม่จำเป็นต้องของเครื่องดื่ม
อ๋อ
เวลาสั่งอาหารอาจจะเป็นพวกข้าวเนี่ย ก็จะมีไซส์
อ๋อจานใหญ่เนาะ
S R M L นั่นเองค่ะ
พิเศษ อืม
ญี่ปุ่นเขาจะใช้ขนาดโดยการใช้ S M L ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเหมือนแบบเสื้อกางเกงเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือ small medium large นั่นเอง
ครับ
ฉะนั้นถ้าต้องการจะพูดถึงต้องการรับสิ่งนี้เป็นขนาดใหญ่ก็คือไซส์ L
อืม
ใช่แล้วก็จะพูดว่า L でお願いします
L でお願いしますประโยคนี้แยกเป็นคำๆแปลว่าอะไรบ้าง
はいL L ก็คือ L
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าไซส์ S เขาจะพูดทับศัพท์คือ S
S
ก็คือ S
แล้วถ้าเป็น M อะ
M
M
M
อ๋อแต่ถ้าเป็น L จะเป็น L
L ให้ L อ่าญี่ปุ่นไม่มีสระแอนะคะ
L
ฉะนั้นสระแอเขาก็จะปรับเป็นสระเอ
อ๋อ สระเอแทนอืม L
อืมถูกค่ะ L でお願いしますอ่ารบกวนขอเป็นไซส์
และไอ้
L
でお願いしますนี่ก็คือการขอความช่วยเหลือรบกวนเหมือนตอนที่สั่ง
ใช่ค่ะส่วนเดะที่มาใช้ในตรงนี้เราพูดถึงอ่ะขนาดของเขานั่นเอง
อืม อ๋อ
อ่าหรือถ้าจริงๆเราสามารถพูด L ですก็ได้
เออกำลังจะถามเลยว่าแค่นั้นได้ไหมเพราะไม่ต้องทวนไปทวนมาหลายรอบอะ
ได้ ได้ค่ะ
L です
ให้ L ですขอไซส์ L ค่ะแบบนี้
อ่าเขาก็จะรู้ว่าเราต้องการแก้วไซส์ใหญ่นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นประโยคคร่าวๆแล้วทีนี้เรามาดูชนิดของเครื่องดื่มต่างๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ได้ค่ะเหมือนตั้งนานแล้วเย็นหมดแล้วเนอะแหม
อืมเย็นจริงๆเป็นกาแฟร้อนนะ
อ่ะอ่ะ อ๋อเหรอคะเนี่ย
จนมันเย็นแล้วเอาน้ำชาก่อนแล้วกันน้ำชา
<laughs> อ่ะจนมันเย็น ได้ค่ะอ่ะน้ำชานะคะภาษาญี่ปุ่นก็คือโอชะ
โอชาเนี่ยเหรอ
โอชะกับโคจะ
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ชาญี่ปุ่นกับชาฝรั่งค่ะ
อ๋ออันไหนคือชาญี่ปุ่นฮะ
อืม ถ้าชาญี่ปุ่นคือโอจะ
โอจะ
ใช่แต่ถ้าโคจะก็พวกเป็นเออชา English tea อ่ะถูกต้องค่ะมันพวกเออ
เออเกรย์ เงี้ยเหรออ๋อ
Grey English tea ทั้งหลายก็จะเรียกว่าโคจะ
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าในร้านมันก็มีชาหลายแบบนะ
อ่า ถูกต้องค่ะให้อ่ะอีก
เออถ้าชาจีนก็ครอบคลุมเหมือนชาญี่ปุ่นใช่ไหมเรียกโอจะได้
ใช่ค่ะจะใช้เป็นโอจะโอจะให้โอจะกับโคจะนั่นเองไอ
ครับ อืม กาแฟแล้วฮะ
กาแฟค่ะอันนี้ชอบมากค่ะดื่มทุกวันเลยนะคะภาษาญี่ปุ่นค่ะคำว่ากาแฟทับภาษาอังกฤษมาค่ะคือโคฮี
อืม โคฮี
ให้
มันทับยังไง coffee
coffee ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เขาไม่มีตัว F
อ่าไม่มี for fun for fun จะมีแค่ตัวฟุทุกออกเป็นฟุถูกไหมคะแค่ใกล้เคียงที่สุดแต่ถ้าเป็นตัวคำว่าฟี่ไม่มี
อ๋อไม่มี for fun อืม เพราะฉะนั้นเขาจะเรียกว่า
เพี้ยนเพี้ยนเป็นฮีนั่นเองโคฮี
โคฮี
ให้โคฮีก็คือ coffee
แล้วตอนตอนคาเฟ่เรียกว่าอะไรนะ
คาเฟ่
แล้วไม่มีมีตัว for fun อ่ะ
เอาเขาเอาเป็นฟุกับเอะค่ะฟุเอะฟุเอะมันจะเป็นเฟ
อ๋อมันอยู่ที่การผสมสระ
ใช่ค่ะด้วยความ
อ๋อแต่อันนี้เป็นสระอีมันไม่ได้ไง
ใช่แล้วแบบบางทีศัพท์สมัยใหม่ค่ะเขาก็เลยมีการต้องบอกก่อนว่าศัพท์บางคำเนี่ย
อืม
ในพื้นฐานญี่ปุ่นไม่มี
ครับ
แต่พอด้วยความที่ประเทศเขาเปิดนะหลายๆภาษาหลายๆเสียงเข้ามาเขาก็พยายามปรับให้มันใกล้เคียงกับประเทศนั้นๆนั่นเอง
อ๋อภาษามันเป็นพลวัตนะฮะมันเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาน้ำเพื่อสุขภาพอย่างน้ำเปล่ากันบ้าง
อืมถูกค่ะ อ่ะน้ำเปล่านะคะภาษาญี่ปุ่นคือมิซึ
มิซุ
ให้มิซึ
ซุในที่นี้เป็นตัว Z นะ Z C เนี่ย
Z
Z
ใช่
มิซุนะครับ
ถูกต้องค่ะเมื่อกี้ที่ทำเสียง Z อย่างเงี้ยมีการสั่นเสียงเหมือนกัน
อืม อ
Z แบบนี้เลย
ื ม
มิซึก็คือน้ำนั่นเองค่ะน้ำเปล่า
อืมเออเออ ผมผมสงสัยนิดนึงน้ำเปล่าเนี่ยมันใช้กับน้ำที่เป็นน้ำดื่มถูกไหม
ค่ะ อ่าใช้ได้ค่ะถ้าในกรณีเราพูดถึงในร้านอย่างเงี้ยเราพูดอ่ะโอมิซึเดสอ่ะก็คือรู้แล้วว่าคือน้ำที่เป็นดื่มแต่ถาม
อ๋อก็คือ drinking water เนี่ย
ได้แต่ถ้าในกรณีที่เป็นแบบน้ำที่ใส่แก้วใส่น้ำแข็งมาอย่างเงี้ยอ่าขอน้ำเย็นแก้วหนึ่งโอเฮีย
อืม อืมอืมอืม อ๋อจะเรียกอีกแบบหนึ่ง
ได้ค่ะมันก็จะเป็นแบบน้ำที่เป็นประเภทที่เป็นเกี่ยวกับน้ำที่ไว้ดื่มโดยเฉพาะ
อ๋อโอเคโอเคแต่ในที่นี้เนี่ยด้วยบริบทแล้วมันคือเรื่องของเครื่องดื่มเพราะฉะนั้นคุณสั่งมิซุ
ใช่ ค่ะมิซึ ก็คือ
น้ำเปล่า
ถูกต้องค่ะ
นะครับถ้ามิโซะน่าจะเป็นซุปนะฮะ
อันนั้นก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะนี่เครื่องดื่มค่ะ
ในเป็นร้านอาหารนะครับ
โอเคค่ะ
นมถั่วเหลืองบ้างดีกว่ามีไหม
มีสิคะนมถั่วเหลืองนะคะภาษาญี่ปุ่นคือโทนิว
อ๋อโทนิวมาจากโทฟุเนี่ยเหรอโทฟุมันคือถั่วเหลืองใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องค่ะเมื่อกี้ที่กิวนิวคือนมวัวก็คือนิวใครเรียนภาษาจีนก็คือเหมือนคำว่าหนิวหน่ายสักอย่างใช่ไหม
ไม่รู้
อุ้ยไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ภาษาไทยยังไม่รู้เลยถามอะไรภาษาจีน
แต่ว่าคำว่ากิวเนี่ยมันคือวัวถูกไหมฉะนั้นว่ากิวนิวคือนมที่ได้จากวัว
อ่า ครับ
ฉะนั้นตรงนี้นมที่ได้จากถั่วเหลืองก็คือโทนิว
อ๋อเพราะว่านมที่ได้จากพวกเต้าหู้อ่ะพวกถั่วเหลืองทั้งหลายนะครับ
อืม ถูกต้องถูกถูกค่ะ ใช่ไอโทนิว
อ่านี่ก็เป็นการเรียกเครื่องดื่มที่เป็นแต่ละชนิดคร่าวๆนะฮะถ้าเราจะจะบอกว่าโหเนี่ยนมถั่วเหลืองเนี่ยมันดีต่อสุขภาพร่างกายคุณมากเลยนะ suggest แนะนำเลยบอกเป็นประโยคว่าไงดีฮะ
ใช่ อื ม ได้ค่ะโทนิวは体にいいです
โทนิวะคาราดะนิอิเดสไอคาราดะนิสนี่คืออะไรฮะ
にいいですอ่ามันคือแปลว่าร่างกายนั่นเองนะคะคาราดะแปลว่าร่างกายคาราดะนิอีเดสอีแปลว่าดี
อ๋อเหรอ โอ
ฉะนั้นก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดีต่อร่างกายคาราดะนิอีเดส
้ เพราะนั้นถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านี่มันดีต่อร่างกายนะผมก็พูดมิซูวะคาราดะนะ
คาราดะนิ
นิ คาราดะนิอิเดส
ถูกต้องค่ะใช่
ก็จะเป็นน้ำเปล่านี่ดีต่อร่างกายนะเธอ
อ่าใช
ดื่มกันเยอะๆนะครับ
่ ใช่
มีเครื่องดื่มชนิดไหนที่คุณฝนอยากแนะนำเพิ่มเติมอีก
เออ
น้ำส้มน้ำอัดลม
อ่าน้ำส้มหรือน้ำผลไม้เนี่ยอันนี้ก็เจอบ่อยสามารถสั่งได้ในตามร้านกาแฟทั่วไปก็คือจูส
อืมอืม ครับ จูสุอ๋อที่เราเรียกแบบยูสุยูสุเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ juice ค่ะอันนี้มาจากภาษาอังกฤษคือ
อ๋อคนละคำ
juice
จูสอืม
อ่าก็คือ juice juice ก็คือ juice นั่นเองนะคะ
เพราะนั้นจูสก็เรียกน้ำผลไม้โดยรวมไม่ว่าจะน้ำอะไรก็ตาม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำส้มน้ำมะนาวใดๆก็ได้
ใช่
อ่าถ้า
โดยรวมจะก็จะเรียกเป็น juice ได้เลย
นี่นี่อันนี้เตรียมมาไม่ใช่น้ำเปล่านะสังเกตคุณผู้ชม
น้ำกรดใช่ไหมคะ
จะบ้าเหรอ
อ๋อ
มันเครื่องดื่มไม่ใช่อาวุธ
อ๋อเครื่องดื่มอ๋อ
อันนี้โซดา
อ่าอันนี้ โซดาค่ะทับศัพท์ภาษาอังกฤษได้เหมือนกันโซถูกต้องโซดา
โซดา โอ้ยตั้งแต่เรียนมานี่ง่ายสุดโซดาโซดา
โซดาใช่ให้โซดาอย่าไปแบบโซดาอย่างนี้นะต้องโซดา
อ๋อเสียงภาษาญี่ปุ่นเขาจะสั้นอ๋อ
ยาวสั้นนิดหนึ่งอ่ะโซดานั่นเองค่ะ
งั้นถ้าเป็นเอาเราเรียกไม่ระบุยี่ห้อแล้วกันเป็นน้ำอัดลม
ได้ค่ะ อ่าน้ำอัดลมน้ำอัดลมนี่ข้างในมันจะเป็นอะไร
ก็เป็นแก๊ส
แก๊ส ถูกไหมคะฉะนั้นคำนี้
แล้วก็น้ำตาล
คำนี้นะคะมันมีรากศัพท์มาจากการเหมือนแบบหมักหมมหรือเป็นการแบบถ่านหินนะ
อ๋อเหรอ
จริงๆค่ะมันก็เลยทำให้เกิดแก๊สขึ้นมา
มันไม่ได้รวมกับคำว่าโซดาใช่ไหม
จริงๆบางที่เขาใช้แทนกันได้นะเขาก็จะเรียกว่าอะไรที่มีส่วนผสมของการแบบบ่มแก๊สอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะใช้พูดถึงพวกอะไรที่มันอัดลมอัดแก๊ส
อ๋อ อ๋อแล้วเรียกว่า
ทันซันซุย
โอ้อันนี้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่
ทัน
ทันซันซุย
ลากมันแปลว่าอะไรไอ้ทันซันซุยเนี่ย
น้ำที่มีการเหมือนผ่านกรรมวิธีเหมือนมีคำว่าถ่านหินอยู่ในนั้นอะ
เหรอ
มีการบ่มแก๊สอะไรขึ้นมาทำให้เกิดเป็นแบบฟองขึ้นมาแบบนี้
คุณ ถ้าดูคำแปลอย่างเดียวนึกว่าพวกน้ำหมักชีวภาพนะ
อย่างนั้นเหรอ
ทันซันซุยเพราะมันดูแบบผ่านการหมักไง
ใช่ เหมือนเป็นคล้ายๆ เหมือนมีคำว่าถ่านหินอยู่ในนั้นนะคะ มีการแบบทำปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์บางอย่างที่ทำให้มันมีฟองหรือว่าให้เป็นแก๊สขึ้นมา
อ๋อเข้าใจแล้วยังไงมันต้องมีผลลัพธ์คือเกิดเป็นแก๊สหรือฟอง
อืม ใช่ค่ะ
จึงกลายเป็นน้ำอัดลมนะฮะมีน้ำใจไหมฮะ
ใช่ค่ะ เอ่อไม่มีค่ะ ทุกวันนี้ไม่ไม่หายากมากค่ะอ๋อ
ไม่ไม่หมายถึงคำเรียกมีไหม
คำว่าน้ำใจหมายถึงว่าเป็นคนใจดีมีน้ำใจอย่างนี้เหรอคะอ๋อโอเคค่ะ
kindness อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบว่าเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะคะ ใช้ชินเซสึคำนี้เจอบ่อย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แถม
ถูกต้องค่ะ
ขออีกทีขออีกทีไหนไหนแถมแล้ว
ชินเซสึ
ชินเซสึ
ใช่ชินเซสึก็คือเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือต่างๆนั่นเองค่ะ
ชินเซสึ นี่แหละฮะเรารวมมาให้ครบทุกน้ำเลยในวันนี้นะฮะน้ำอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเราก็ไม่แนะนำนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะทบทวนบทเรียนคลิกชมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี รวมถึงโซเชียลมีเดียทุกช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยครับวันนี้ขอบคุณฝนเซนเซคร
ขอบคุณค่ะยินัดีค่ะ
บ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Japan maruma มารู้ไหมรู้ไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์กับเราสองคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาตาเนะ
มาตาเนะ
เกร็ดความรู้ แดนอาทิตย์อุทัย หลายๆ คนอาจเคยได้ยินคำว่าพิธีชงชาจากประเทศญี่ปุ่น แม้จะดูเรียบง่าย แต่รู้หรือไม่ว่าในความเรียบง่ายนั้น มีความประณีตและแฝงไปด้วยศาสตร์และศิลป์มากมายที่ต้องยึดถือ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชงชา เครื่องแต่งกายผู้ชงชา ท่วงท่าในการชง มารยาทในการเสิร์ฟ เป็นวัฒนธรรมที่พิถีพิถันถึงขนาดที่ว่ามีสำนักสอนชงชา และร้านชาเก่าแก่ที่ทำตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดเลยล่ะค่ะ